มีพี่ๆหลายท่านอยากให้ต้อมแชร์ประสบการณ์เรื่องการทำตลาดในการขายผลผลิตของต้อมอ่ะจริงๆมันมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแล้วต้อมก็ไม่ได้เรียนมาจากไหนด้วย แค่เราเข้าใจว่ายุคนี้มันเป็นยุคโซเชียลอ่ะคือการปลูกได้แต่ขายไม่เป็นเนี่ยเล่าเรื่องไม่เป็นเนี่ยมันทำให้สินค้าเราเนี่ยไม่ได้ถูกมองเห็น คือถ้าเรามีของดีหรือเราทำสินค้าอะไรก็แล้วแต่แล้วเราเราไม่พูดออกไปเราไม่ให้เราไม่เล่าให้คนรู้จักเราเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าปิดกั้นโอกาสของเราอยู่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้อมทำอยู่คือถ่ายทอดทุกๆอย่างที่ต้อมทำอยู่ในแบบที่จริงใจ แล้วก็จริงจังแล้วก็ทำมันอยู่จริงๆเนี่ยให้ทุกคนได้รู้ แต่พอวันหนึ่งอ่ะมีพี่ๆท่านใดต้องการฝรั่งต้องการเครื่องมือเกษตรต้องการผลฝรั่งต้องการกิ่งพันธุ์ฝรั่งอะไรพวกนี้เขาจะนึกถึงเราเป็นอันดับแรก เพราะฉะนั้นการออกมาเล่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นช่องทางการตลาดที่เรียกว่าไม่ต้องลงทุนเลย แค่ใส่ความกล้านิดหน่อยนะช่วงแรกต้อมก็ไม่ได้ว่าพูดเก่งอะไรขนาดนี้ทุกวันนี้กลับไปดูคลิปแรกที่เริ่มทำต้อมยังจั๊กจี้ตัวเองเนี่ยยังไม่กล้าดูเลย แต่ด้วยความที่เออเรามีของดีเราอยากจะโชว์เราอยากให้คนรับรู้ว่าฝรั่งที่เราปลูกมันอร่อยฝรั่งที่เราปลูกมันปลอดภัยอ่ะมันก็ต้องเอาตัวเองออกมานำเสนอเนี่ยแล้วถ้าชอบสาระเกษตรดีๆหรืออยากให้ทำคลิปแบบไหนเพิ่มเติมนะคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม